สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว SYM นะครับ GTS สามร้อย ไอ EVO ตัวนี้เป็น Big Scooter นะครับ ของไต้หวันนะครับ เครื่องยนต์เขาจะอยู่ สองร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ไม่ถึง สามร้อย นะครับ แต่เขาเป็นรุ่น สามร้อย ไอ EVO นะครับ อันนี้ให้ดูรูปทรงด้านหน้านะครับ รูปทรงเขาก็เป็น big scooter ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เป็น premium scooter คันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นั่งสบายเบาะหลังซ้อนสองนี่ นั่งกันนุ่มๆ เหมือนนั่งโซฟาเลยครับ รูปทรงนี่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้ ขับขี่ในถนนในกรุงเทพนี่ได้สบายนะครับ บางช่วงไหนที่รถติดช่องแคบก็พับกระจกได้ อันนี้เราติดโลโก้ บี เอ็ม เข้าไปนะครับ ให้มันดูเท่ๆไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้มีอะไร <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นชิวหน้าของเขาก็สามารถที่จะบังลมได้กำลังดีเลยนะครับ รูปทรงเขาดูสวยงามครับ อันนี้ดูนั่นนี่ด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ SYM นะครับ แบรนด์ไต้หวัน แล้วก็มีไฟหน้า ไฟเลี้ยว มีไฟ daylight นะครับ อันนี้จะเป็นตัวกุญแจเปิดเติมน้ำมันก็บิดทางซ้ายนะครับ แล้วก็มีเก๊ะซ้ายขวาไว้ทางขวาไว้ใส่ของทางซ้ายไว้เติมน้ำหม้อน้ำนะครับ อันนี้ก็นี่ครับแฮนด์ก็จะเป็นทรงจิงโจ้ดูเล็กน่ารัก ทางด้านซ้ายก็จะมีปุ่มเปิดเปิดเบาะได้นะครับ อันนี้รถนี่เป็นรถขับขี่ง่ายครับ เป็นออโต้นะฮะ นี่ครับ GTS สามร้อย ไอ EVO อันนี้ด้านหลังเขาที่จับเขาก็จะใหญ่แข็งแรงสวยงามนะครับ อันนี้เป็นรูปทรงด้านข้าง มีที่พักเท้าพับเก็บได้เรียบร้อยลงตัวนะครับ ส่วนท่อไอเสียก็มาดีไซน์ได้เข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีนะครับ เสียงก็ออกโทนนุ่มๆไม่ดังนะครับ ฟังดูแล้วสุภาพสายซิ่งคงไม่ชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้โลโก้ SYM จะอยู่ติดกับปีกซ้ายล่างของตัวรถ ส่วนที่พักเท้าก็มีแบบวางด้านหน้าแล้วก็เหยียดยาวพักขึ้นไปด้านด้านตรงปลายเท้า ก็ขี่ทางไกลก็สะดวกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะ มีเบรก เอ บี เอส ด้านหน้า แล้วก็มีไฟทับทิมติดโชว์อยู่ อันนี้เป็นเกนะครับ ก็มีเกวัดความร้อนวัด น้ำมัน มีวัดรอบ มีวัดระยะทาง มีไฟฉุกเฉิน มีนาฬิกาบอกเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดไฟแล้วก็เป็น ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกผสมกันนะครับ ก็มีไฟฉุกเฉินซ้ายขวา ไฟเลี้ยว มีวัดความร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจไขเปิดเบาะ เปิดเบาะรถเปิดได้สองอย่างครับ ใช้กุญแจไขเปิดก็ได้ หรือจะกดสวิตช์จากด้านหน้า ก็ได้นะครับ ตัวภายในเบาะก็จะ ช่องใหญ่ อันนี้จะเป็น ชุดด้านข้างนะครับ ก็จะมีโลโก้ SYM ตรงนี้ก็จะออกแบบดีไซน์ดูเรียบร้อยครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ รูปทรงแข็งแรงดูทนทาน อันนี้ที่พักเท้าก็มีทั้งขาเดี่ยวและขาคู่นะครับ อันนี้ครับ สำหรับการวางเท้าขับขี่ ก็ออกแบบมาได้ดู สวยงามลงตัว อันนี้จะเป็นฝาไว้เติมน้ำมันนะครับ ก็ใช้บิดสวิตช์เปิดจากด้านหน้ารถมาทางซ้าย นะครับ ส่วนนี้อันนี้เป็นปลายท่อไอเสียให้ดูครับ ก็จะเป็นงานสเตนเลสดูสวยงามครับ น่ารัก ค่อนข้างท่อค่อนข้างจะใหญ่ดูเท่ดีครับ ส่วนด้านหลังก็มีโช้ค นะครับ แล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกัน นะครับ อันนี้ให้ดูกันชัดๆที่พักเท้านะครับ เวลากางออกก็ผลักเข้าไปด้านในแล้วกดปุ่ม มันก็จะกางออกมานะครับ วางเท้าได้สะดวก ผู้นั่งซ้อนท้ายนี่วางกันไม่มีเมื่อยครับ อันใหญ่วางกันสบายๆเพลินๆ เดินทางไกล ส่วนเบาะคนขับ อันนี้ก็จะมีที่หนุนหลังคนขับนะครับ ส่วนคนซ้อนท้ายนี่ก็จะมีมีหมอนพิงหลังแต่ว่าผมถอดออกนะครับ ใส่แล้วก็น่ารักสวยงามนะครับ พักหลังได้ทั้งคนขับและคนนั่งซ้อนท้าย ซึ่งถ้าเป็นการเดินทางไกลๆนี่ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ไม่เมื่อย นี่ครับปุ่มกดเปิดเบาะนะครับ นี่ให้ดูโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ชัดๆ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวรถ แต่เอามาติดไว้ให้มันดูสวยงาม เพราะบางที บางทีขับรถไปยางแตกจะให้เขาปะ เขามองมาเห็นรถ บี เอ็ม เขาบอกต้องเอาไปเข้าศูนย์ เขาไม่รับปะ <laughs> อันนี้ดิสเบรกหน้าครับ ก็มีระบบ combine เชื่อมกับ ดิสเบรกล้อหลัง ซึ่งเวลาเบรกล้อหลังก็จะมาผ่อนแรงมาด้านหน้า ให้มันทำงานคู่กันทั้งหน้าและหลังผสานกันไปนะครับ เป็น combine เบรก นี่ครับ อันนี้เป็นเบรกดิสของล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็ก นะฮะ ลายสวยงาม ลายเดียวกับล้อหน้านะครับ ดีไซน์มาออกแนวไต้หวัน นะครับ อันนี้นี่กระจกครับพับได้เวลาจะมุดหรือจะอะไรเงี้ยครับพับได้ไม่ใช่พับไฟฟ้านะครับใช้มือพับเอานะครับค่อนข้างจะสะดวกสบายมองทัศนวิสัยในการมองข้างหลังนี่เห็นชัดเต็มตาครับ อันนี้ก็ไปเป็นไฟทับทิมติดอยู่ที่บังโคลนท้ายด้านหลังนะครับซึ่งช่วยในการขับขี่ยามค่ำคืนสะท้อน ลดการเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีครับ นี่ครับมันก็มีไฟทับทิมด้านหลังนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เพื่อความปลอดภัยครับในสไตล์รถไต้หวันนะ นี่ครับให้ดูกันช่วงล่างด้านล่างนะครับยันไปยันถ้อยเสีย ดีไซน์มาดูเท่ครับ เหมือนทรงแคปซูล นี่ครับดูกันไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเป็น ชุดข้างนะครับก็จะเป็นกล่องกระเป๋า ฝาข้างปิดออกแบบดูเรียบร้อยสวยงามครับลงตัวดูดี เป็นรถที่อยู่นอกสายตาคนไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีจำหน่ายในประเทศไทยแล้วเพราะว่าตัวแทนจำหน่ายได้ยกเลิกการจำหน่ายไปอันนี้ก็เป็นไฟหลังไฟท้ายก็ใหญ่ <coughs> เห็นได้ชัดครับเวลาอยู่ระยะไกลนะครับ แต่ก็สรุปแล้วยี่ห้อ SYM เนี่ยเป็นรถที่น่าเสียดายจริงๆเพราะรถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ขับแล้ว <coughs> ทนถึกนะครับ ไม่มีจุกจิกนะครับเป็นรถที่ใช้ดีอีกยี่ห้อหนึ่งเลยแต่ว่า ทางตัวแทนจำหน่ายเขาก็ยกเลิกไปแล้วจริงๆอยากให้เขากลับเข้ามานำเข้ามาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรถรถที่ดีที่ คุณภาพไว้วางใจได้ครับไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรนะครับ อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆชมกันนะครับถ้ามีใครมี <coughs> ใช้รุ่นนี้อยู่จะมีคอมเมนต์มีอะไรก็ทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบลงก่อนเพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้ามารีวิวมาทักทายกันใหม่ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ